อะไรพี่
เอามีดมาไม่รู้เรื่องรู้เรื่องเลยเดี๋ยวก็บาด ตายหรอกโอ้โห
โทษทีครับไม่ได้ตั้งใจ
เป็นคนกลัวมีดนิดๆหน่อยระแวงกันสิ
ผมออกรบมาตั้งเยอะกลัวมีด
อันหลังไม่ได้
เอาแล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ยคุยกันมาตั้งนานแล้ว ยังไม่รู้ชื่อพี่เลย
อ่า
ก็เขาได้ละแม
ชื่ออะไรครับ
เฮ้ย่ อะไร
ฮะ
เออ
ชื่ออะไรนะ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมคุณประยุทธ์ครับ
ทำไปทำมาก็มาอยู่พักเดียวว่ากูเนี่ย
ขออยู่สักนิดหนึ่ง เรียกพี่ยุทธก็ได้
ครับ
น้องชาย
ครับ
น้องชาย พี่ไม่รู้จักจริงๆไอ้แม่ทัพมนตราเนี่ย
เอาพี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
แล้วแบบนี้ผมจะ ได้ฆ่ามันไหมเนี่ย
พี่ไม่รู้จักจริงๆอะน้องชายเนาะไอ้เต่าเนาะ
หนอ หนอ
เอางี้ละกันน้องชายไอ้เรื่องฆ่าเนี่ยเอาพักไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยมาเป็นทหารกับพี่ดีกว่าในสังกัดของพี่ แม่ทัพประยุทธ์ เอาไหม เอาปะ
พี่เป็นออกหลวงไม่ใช่เหรอ
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นใช่ใช่ใช่ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อวัทุตประยุทธ์ประยุทธ์
จันดาราด้วย
ประยุทธ์จันดารา น้องชายเป็นทหารเปล่าฮะ
ก็แล้วแต่ครับถ้าเป็นได้ก็เป็น
อ้าว ก็ดีแต่จะเป็นทหารจะต้องรู้จักชื่อก่อน น้องชื่ออะไร
ชื่อสันติครับ
สันติเอ้า นี่เองก็ลูกแม่ต่อมนะสิ
พี่
อะไรวะ
รู้จักแม่ผมด้วยเหรอ
คือ ไม่รู้เดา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 เอา
ฮะ ดาวาว
เพราะพี่เห็นว่ามันต่อเหมือนกัน แล้วถูกไหมอะ
ถูกครับ ชื่อแม่ผมมันเดาง่ายขนาดนั้นเลย
เอางี้แล้วกันน้องชายเดี๋ยวน้องชายเดินนำหน้าพี่ไป
แค่เป็นห้อย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะตามหลังน้องชายไปเอาเครื่องแบบเครื่องทรงเอง
ผมจะรู้ได้ไงล่ะพี่ผมเป็นทหารใหม่พี่น่ะนำไปเลยไอ้เต่าคนที่สองเดี๋ยวผมปิดท้ายเอง
อ๋อทางนั้นแล้วก็ขุนเตา ปิดตูดคุณประยุทธ์เลยครับ ไปครับ
แม่ทัพมนตรา ไอ้คนรักเด็ก มึงได้ตายทั้งคู่เนี่ย